โอ้ย โมโดนไปดอกไหนเนี่ยสามพันสี่ สวัสดีด้วยนะจ๊ะ ก็วันนี้ทุนเรามา หนึ่งพัน นะจ๊ะ หนึ่งพัน บาทถ้วน เมื่อวานเราไปเสียให้ สวนสนุกมานะจ๊ะ สี่ร้อยบาทถ้วน ชีวิต อ่ะ วันนี้ ไปดูเกมไอ้นี่ดีกว่านะจ๊ะ โจรสลัดหญิงนะ ไป ไปสิบกดเองซัดด้วยห้าวหาญ ก็อย่าลืมนะจ๊ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ ใครมีเทคนิคอะไรดีๆนะจ๊ะ คอมเมนต์บอกกันมาเลยนะจ๊ะ พูดคุยกันได้นะจ๊ะ ก็คำเตือนนะจ๊ะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเหมือนเช่นเคย เหมือนเช่นทุกครั้งนะจ๊ะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ต้องทะลึ่งมาดูนะจ๊ะ ปิดไปได้เลยนะจ๊ะ แต่ถ้าเตือนแล้วไม่ฟังนะ เราไปดูสิบหมุนแล้วกัน เตือนแล้วไม่ฟังนะจ๊ะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ ไปกดไลค์กด สอบถามพี่ๆเขาได้นะจ๊ะ ไปเพิ่มเพื่อนเขาได้นะจ๊ะ แจ้งว่ามาจากช่อง ทางมารวยนะ เราจะรวยไปด้วยกันนะจ๊ะ รวยรวยรวยชี้ตังเมโป้งนะจ๊ะ ล้อเล่นนะ ก็ลองไปสอบถามโปรโมชั่นดีๆนะจ๊ะ ช่วงนี้ใกล้บอลโลกแล้วนะจ๊ะ อีกไม่กี่วันนะ ไปสอบถามดูนำจ่ายเรามา สิบห้าบาท อีเวน อ่ะ นำจ่าย สิบห้าบาท เพิ่มเป็นเบ็ดยี่เลยละกัน ก็เล่นกันอย่างมีสตินะจ๊ะเพื่อนๆ ช่วงนี้บอลโลกก็เอาแค่พอสนุกขำๆนะ อย่าไปวู่วามนะ แต่ผมเนี่ยเริ่มวู่วามแล้วนะ คอมมอนหาอะไรอ่ะ โอ้ย โมโดนไปดอกไหนเนี่ย สามพันสี่ สามพันสี่ โอ้โห ไปแตกดอกไหนวะเนี่ย อ้าว เข้า scatter ด้วย เออ ไอโจรสลัด มา ห้าแล้วกัน ไปเดิมพันเลย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะ เอ็ด โอ้โห หาไม่ที กำไรเน้นๆ โอ้โห อ่ะสักห้าพันอ้าวเข้าฟรีอีกแล้ว ผมรู้แล้วผมไปคูณยี่สิบดีกว่า เอ้ยไปยี่สิบหมุนดีกว่าคูณน้อยๆแต่หมุนนานๆนี่
Nice. Excellent.
ขึ้นทีละหนึ่งทีละสองพอแล้ว โอ้โหวายมายังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
Nice.
โอ้แย่กว่าเดิมอีก โอ้โหโอ้โหไม่นำจ่ายโอ้โหใส่หัวเลยใส่หัว
Nice.
ใส่หัว
Excellent.
ดูเขาทำดูดูดูเธอทำดู ดูเขาทำร้อยสี่สิบแปด โอ้โหไปดีกว่านะจ๊ะ วันนี้ น่าจะพอแล้วนะ ยังไงขอตัวก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย